ไม่ละ
กูต้องได้ค้อนก่อนสินะ โอ้ยเหี้ยแม่งเร็วจัง
<laughs>
ไม่ไม่ไม่เรือต้นเกมที่แล้วไม่ใช่อย่างนี้นี่
ตอนนั้นถูกเล่นไม่รู้อะไร
เออโอเคได้ค้อนสร้างมาหนึ่งละ
เฮ้ยอ๋อเฮ้ยเหมือนกระทงเลย
ไม่ต้องฆ่าฉลามนะถ้าไม่ฆ่าฉลามฉลามไม่สปอนเกิน
ไป
ไปเลย
ไปไป
อ่าไปเดินป๊อปแป๊บ
ข้างล่างเหล็กเต็มเลย
ทิ้งเรือเลยไม่ต้องอยู่บนเรือนะ
อืม สรุปปิวไปเหมือนครั้งที่แล้ว
<laughs> เออรอบรอบแล้วเรือเรือไปเองอันนี้ไม่น่าไปมั้งติดมุมอ่ะเดี๋ยวกูเฝ้าแล้วกัน
สักหน่อยแล้วกัน
อืมเดี๋ยวกูเฝ้าฉลามให้
ถ้ากูโดนงับเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับขึ้นนะนี่ไงกำลังวนไปเนี่ยเนี่ยเอ้ยฉลามไปหามึงเหรอ
ใช่อ๋อครึ่งหลอดไม่เป็นไร
ไม่งั้นไปต่อเลยแล้วกัน
เอะไปต่อเลยขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไม่
รอแป๊บถอยมานิดนึง
ช่ำช่ำมันมาแล้วเออ
อืมกูมาให้มึงเคี้ยวเล่นแป๊บหนึ่งแค่นั้นแหละ
มันจะตกไหมมึง
ตกแหละโอ๊ยติดอะไรอ่ะต้นเกมที่กูกลัวที่สุดคือนี่แหละ เรือติด
ฉันตกครับเร็วมากมาละ
อืมติดฟันเลยเด็กสัตว์อืมอร่อยมึงขยันกัดกูขยันสร้างมา
อืม
พัฒนาพัฒนาเรือกูต้องขยายอืมนี่ก่อนโอ้ยมืดเกินไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลยเลยโอเคพอดีนี่แหละเราขยายได้ตั้งสองแผ่น
เดี๋ยวกูทำกล่องแป๊บนึง
ต้องใช้กล่องเลยอ๋อปลาเหรอ
จะได้วางของให้มึง
เอากล่องรอเอากล่องใหญ่เลยก็ได้นะอ๋อเออเออก็ได้ก็ได้มันใช้เยอะไหมอ่ะถ้าใช้เยอะไม่ยังไม่ต้องก็ได้อืมไม่ทันแล้วกูไม่ให้มึงได้กินฟรีหรอกกูขยายเรือผิดทางปะเนี่ย <laughs> เอาอีกแล้วเมื่อกี้กูก็วางผิดรอบนี้กูก็วางผิดคุ้มละ
ฝนตกอีกเออเลิศ
เฮ้ยฝนตกเหรองั้นงั้นงั้นสร้างแม่งตรงนี้นี่แหละมาเอ้ย
อืม ฝนมันรดน้ำให้เนาะ
อะไรนะฝนมันอะไรนะเฮ้ย
ฝนมันรดน้ำให้ใช่ไหม
เขียนไหมเออใช่ใช่ฝนมันรดน้ำให้
อืม
ตกกูตกเรืออีกแล้วมั้งเนี่ยนะ
อุ้ยวาน กล่องข้างหน้าน่าตกมากเลย
Need fresh water คืออะไรอ่ะสรุปว่ามึงไม่โดนน้ำเหรอมึงโดนน้ำสองเม็ดอีกเม็ดนึงไม่โดนน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
นะฮะอีกอันหนึ่งนะฮะ
เอาเลยเอาเลย
อ่าอุ้ยได้ research สิบ
research อะไรเฮ้ย research อะไรเหี้ยอะไรนะลืมตัวไอ้สัตว์อืม มีปลาอยู่ในกล่องนะกินได้
เอเฮ้ยได้ปลามายังไงล่ะ
ปลามึงไงปลามึง
ไม่กลัวใส่กล่องเหรอ
เออ
เออลืม
กูย่างให้เนี่ยกูปิ้นอันนี้อะไรอ่ะ ลืมอ่านโอ้โห ตอนกูเล่นแม่งไม่ได้สักอันแม่งถ้าบูปิ้นมันเอาทำอะไรได้วะกูก็ไม่เห็นทำอะไรได้เลย
เอายัดใส่โต๊ะไม่ได้เหรอ
ยัดไม่ได้ มันบอก
เอ้าแล้วต้องทำยังไงวะ
คุณเรียนรู้แล้วเรียนรู้กี่โมงไอ้เหี้ยกูยังยืนงงเลยนะสมองกูยังกลายเป็นลิงอยู่เลยนะแต่เราไปถึงเกาะไหนวะไอ้กูไม่เห็นสักเกาะเลยมึง
เออเกาะอยู่นู่น
อ๋อมึงปิดหมอกด้วยแน่เลย
แล้วก็อีกเกาะหนึ่ง
<laughs> มึงปิดหมอกใช่ไหม
น่าจะมั้ง
เออกูเห็นแต่หมอกเต็มแมปเลยเนี่ยอยากแดกแดกไปขยันกินกูก็ขยันสร้างอ๋อเกาะเล็กไม่เป็นไรเราไหลไปจนเจอเกาะเบิ่มเลยก็ได้ ขยายสามคูณสามแล้วล่ะ อ๋อไม่ใช่สามคูณสามสี่สี่คูณสามป่ะเนี่ยอืมสักเลขไอ้สัตว์แม่งงงเอง อืม ค่อยๆไม่ต้องรีบมึงจัดอันไหนอ่ะ โอเค
อ๋อเอา item มายัดใส่
ใช่ใช่
อันนี้เพื่อ research อ๋อ
เออ เพิ่งอ๋อด้วยนะเพิ่งถึงบางอ้อ
อ๋อแล้วก็ใช้ circuit เหรอ
สกิด
ไม่มีอะสกิปอ๋อนี่ไง
มันต้องใช้ copper
ต้องใช้ copper แล้วก็เมือกสาหร่าย โอเค แต่ว่าเรียนรู้แล้วแต่ยัง craft ไม่ได้เท่านั้นเอง
โอเคเดี๋ยวมานะ
โอเคเดี๋ยวเฝ้าบ้าน
หรือว่ามึงขึ้นไปตัดดิ
เออมึงมึงมาอยู่บ้านแล้ว
เอ๊ะทำไมน้องมีแผลมันโดนอะไรกัดวะ
เดี๋ยวกูคาบขวานนะ ไม่นะไม่รู้
อ๋อ paddle pop กูจะไปละ
เออเอาเหยื่อฉลามไหม
ยังยังจะลงไปสำรวจใต้น้ำหรือยังอะถ้าจะลงไปแล้วค่อยค่อยใช้
ยัง อืมเดี๋ยวลองแต่เดี๋ยวไปขุดข้างบนกันว่าแต่ข้างบนมันขึ้นยังไงวะมึง
อืม โดดเบิ้ลขึ้นไปเอาเรือเราไม่ทะลุหรอกมั้งทิ้งเรือแล้วนะเออนิ่งละ
เดี๋ยวดูเป็นค้างคาวว่ามันจะบินไปหรือเปล่ามันไปยังไงวะ
โดดเอา
ไอ้ยะ
มีต้นหมากม่วง
ขากูไม่หักใช่ไหม
เออนั่นแหละสวย
แตงโมข้างๆลูกหนึ่ง
เก็บเลย
นกมา
โดนอะไรวะ
นก
อ๋อเออวันลืมเฝ้า ลืมไปว่ากูปลูกผักไว้อ่ะมันกินไปแล้วเหรอ
เอาไป อ่ะ กินไปแล้วหนึ่งอัน
เฮ้ย
ขับเหยียบอะมันต้องวางยังไงอะ
โยนกดค้างโยนแต่ว่าอย่าเพิ่งโยนนะพร้อมลงก่อนค่อยโยนรอแป๊บทำอาหาร
โอเค มึงทำให้กูดูหน่อยแล้วกันเดี๋ยวกูโยนให้
เตรียมที่ขุดพร้อมแล้วใช่ไหมอือไอ้เหี้ยหน้าจุ่มเลยนะมึงเนี่ย
พร้อมแต่กูไม่ได้ทำหอนะกูกลัวทำฉลามตุย
เออกูก็ไม่ได้ทำหนึ่งสองสาม
ไม่รู้ว่ามันดูสงบยังไงไม่รู้
อ๋อ
อ่ะ
มันย้ายไปแล้วไปเลย
เก็บเกี่ยว
มาทางเดียวกันด้วยแม่ง
งั้นกูไปเก็บสาหร่ายแล้วนะ
เออเอาสาหร่ายมาเยอะๆเลยก็ได้มันใช้เยอะ
ทำไมมันมีหลายต้นแต่ให้กูเก็บอันเดียววะ กูขุด copper อยู่
อืม
เคเหรอ
ใช่สีออกค้ำๆหน่อยเป็นก้อนสีน้ำตาลค้ำ
ฉลามกินอยู่เออกินเข้าไปนั่นแหละ
อืมถ้ามันหยุดกินนี่
อันนี้ sand
รู้นะว่าต้องไปทางไหน <laughs> อ้อมเอาก็ได้นะ
<laughs> โอเค เอาทรายไหมมึง
เอาเอาเอาหมดเลยทรายกับเค มันจะสีเข้มกว่าทรายนิดนึง ถ้าได้ทรายเยอะก็ดีเราจะได้ทำกระจกได้
อืม หาเครยังไม่เจอขุดทรายไปก่อนแล้วกัน
โอ้โห
โอเคมันมันงาบกูแล้วไป
ไป ถึงเวลากลับบ้านไม่มีปลาแล้วใช่ไหม
มีอีกสองตัว
เอา
ก็คือทำได้อีกตัวหนึ่ง
เอาจะขุดไหมล่ะไม่ขุดแล้วมั้งไปต่อเลยก็ได้นะอุ้ยเหี้ยเกือบโดนอืมเอออะไรวะอ๋อแพนเทิลป๊อปกูแตก
ต่อเลยแล้วกัน ช่างมันเถอะ เอา
มาแล้วมาแล้วกินไม้ไหนมึงเลือกเลยอืมเนี่ย กูต่อยโดนมึงเหรอวะฉลามงงทำไมมึงมีแผลวะ
หรือแบบมันมี
อืมไอ้เหี้ยเนี่ยมีแน่
ประตูใต้น้ำของมันหรือเปล่า
ไม่ถ้างั้นไม่
แบบอัปเดตมาใหม่
work นะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันตายนี่เราโดนเองนะเนี่ยมาเยอะเนี่ย
<laughs>
อืมเอาเลยละกัน ไอ้นี่สคาร์ด อืม ทำไมมึงเดินช้ามึงเป็นไร
ก็ก็หิวก็เลยรอรอปลาย่างแล้วนึง
อ่านี่ดิอ่ะอ่ะ นี่นี่นี่
อะไร
ย่างมาแล้วเออ อืมย่องซะฉ่ำเลยกูกูก็ว่ามันทำอะไร how to make a wet clay ได้แค่สองอัน
ข้างหน้ามีเกาะ อืม
อืมหน้าซ้ายไม่เกาะเหรอ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เคลเคล
เอามาวางไว้อย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่มันเอาตากแดดจนจะกลายเป็น wet clay ถึงจะใช้ได้
อ๋อ
เรียนรู้มาละกูเรียนรู้มาละ <laughs> นานมากสองชั่วโมง นั่ง <laughs> เรียนรู้สองชั่วโมงอันไหนวะมันทำอันไหนวะ เอ้ามึงทุบผิดอันไอ้ เฉลยเลย ความพยายาม
กูนี่แหละฉลามตัวต่อไป
<laughs> อาหารฉลามไอ้เหี้ยอยากสร้าง trapper เยอะๆนะเดี๋ยวแป๊บนึงดูแป๊บแชร์อะไรบ้างอ๋อโอเค ได้ใช้สักทีใบไม้เหี้ยนี่เยอะเหลือเกินอืมได้กินความเจริญ
หมดแล้วเหรอ
กดผิดไอ้เหี้ยเกือบละเรือกูเกือบไปก่อนย้ายละเผลอแป๊บเดียว ไอ้มึงทุบอะไรนะช่วยกันทุบอันนี้ไหมแร่ใช่ไหมอยู่ฝั่งนี้ปะที่ไอ้บอกเมื่อกี้
งั้นเดี๋ยวทำ ใช่ใช่ใช่
อ๋อไอซีเปิดเลยแล้วกัน
ฉลามไหม
เอ้า
กูโยนเหยื่อแป๊บ
เอาโยนไปแล้วเหรอโยนไปไหนเออนั่นแหละไป
อืม ใกล้ตัวแบบสุด
อืมโยนไกล
ๆตีตูดหน่อยได้ไหม ตีตูดฉลาม
อืมใจเย็นด้วยนะมึง <laughs> ไปเล่นกับฉลามด้วยเออเลิศ เอ๊ะถ้าเมื่อกี้ฝนตกไอ้เหี้ยแล้วเคกูจะแห้งวันไหนนะ อืมเต็มเลยนี่แหละนี่แหละทุบให้หมดฉลามมาบอกกูด้วยนะ
ได้มาแล้วอ๋อยังยังยัง
อืม อืม มึงอยู่ฝั่งเดียวกูไหมเนี่ยมึงบอกมาแล้วเนี่ย
กูหลอนกูหลอนอ้าว อันนี้มาจริง
มึงอยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้อยู่ฝั่งกูใช่ไหม
โอเคอยู่บนเกาะแล้ว
อ้าวพูดอย่างนี้แล้วกูล่ะกูอยู่ในน้ำอยู่เลย
รู้อ่ะ ก็ก็อยู่กับมึงเมื่อกี้นะอืมก็หยุดหยุดตรงที่เรือละ
โอ๊ย
เสียงตะกุกตะกัก
แย่แล้ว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 กูลืมดูอาหารตัวเองอ๋ออ๋ออ๋อ
ลงลง เร็วเร็วไม่มีฉลามไม่มีฉลามเออ
เออโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอะไรล่ะลูก เปิดใบเดียวอะไรก็ได้
กูเปิดของฝันกัน
อืม
ไปได้เลยอ่ะ
Let's go to the next station to the next เกาะ
อืมแห้งแล้ว
อะไรมานะ
อ่าก้อนอิฐแห้งแล้ว
เออเก็บเลยเก็บแล้วไปเรียนรู้ใน researcher กัน
ไม่ใช่ใช่ เรียบร้อย ก็ถึงโทรศัพท์เข้า
หมายถึงในเกม
ในชีวิตจริงในเกมมันจะมีโทรศัพท์ได้ไงวะ
<laughs> มีประมวลผลด้วยไอ้เหี้ยมีนึกก่อน มีเครอีกไหมไอ
สองอันอยู่ในกล่อง
โอเค จะทำเตาอบแล้ว
เออไป